สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเปลี่ยน ตัว กุญแจประตูนะครับผม ของเดิมผมใช้มาประมาณ2ปีนะครับที่เปลี่ยนไปมัน100 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ก็เบาดีครับแต่ของเดิมรู้สึกจะหนักไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกุญแจของประตูนะครับผมเป็นรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว1รอบนะครับผมนี่ครับ มันบิดไม่ค่อยขึ้นนะครับผมแข็งมันแข็งนะครับ จำไม่ได้ครับว่าใส่ยังไงถอดยังไงนะครับอันดับแรกเรา มันจะมีน็อต2ตัวนะครับ เปิดฝาหน้าออกก่อนนะครับผม มันจะมีให้เลือกหลายสีนะครับนี่ครับ เราใส่กระดาษ ไม่ต้องเอากระดาษยัดนะครับก็ไม่เข้าใจนะครับผม อ๋อมันจะมีน็อตอีก2ตัวด้านในนะครับ เดี๋ยวเราขันตัวบนออกก่อนนะครับ เป็นตะปูเกลียวนะครับ ไม่ค่อยอยู่เลยนะครับเดี๋ยวตัวล่างด้วยนะครับ ต่อไปครับมันจะมีสลักนะครับอยู่2ตัวนะครับนี่ครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเราดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ตัวด้านในนะครับ ครับงัดมันออกมานะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ ดึงออก ดึงออกมาเลยนะครับผม แล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ หมุนออกนะครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งเราก็ ดึงออกเหมือนกันนะครับ นี่เหมือนกันเลยครับ แล้วจับตัวนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวร่วงนะครับ กันมันหล่น เดี๋ยวหากุญแจไม่เจอนะครับผมลองงัดออกดูนะครับ ดูจะงัดได้หรือเปล่านะครับผม อ๋อได้ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ก็ได้โอเค อ๋อไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะครับดึงออกได้เลยนะครับผม นี่ครับของเดิมนะครับ ฟันมันหายนะครับผมนี่ครับ ตรงร่องฟันมันนะครับ มันบิดไม่ขึ้นนะครับผม นี่ครับผมมันไม่เกาะนะครับผมนี่ครับ นี่ครับมันจะไม่เกาะกันนะครับนี่รูด นี่ครับมันรูดนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ครับ ของเดิมมัน100กว่าบาท199นะครับผมตัวนี้น่าจะประมาณ300กว่าบาทไม่แน่ใจครับจำราคาไม่ได้นะครับผม เราจะเอา ฝั่งกุญแจไปด้านนอกนะครับ อ๋อต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ติดล็อกเหมือนกันนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยนะครับ memory card มันเต็มนะครับผม เต็มไป1ตัวนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับนี่ครับดันมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ เรากดเข้าไปครับผม ตรงนี้จะใส่ยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ แดงเลยใช่ไหม โอเคครับมองไม่เห็นนะครับ ฝั่งนี้จะใส่ยากนะครับมันแน่นนะครับผม แล้วก็เคาะเข้าไปนะครับ โอ้หลวมเลยจังลื่นเลยโอ้โห โอเคครับทีนี้ก็ขันน็อต ตึงมือพอนะครับเพราะว่าเป็นตัว มันเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับผม ต่อไปเราก็ใส่ตัวฝาปิดนะครับตัวนี้ ใส่ไม่ได้นะครับใหญ่กว่านะครับผม เราก็ใช้ตัวเก่าก็ได้นะครับ โอ้มันนี่มันไม่ใช่ของเดิมมัน ไม่ใช่ของเดิมมันนะครับอาจจะแบบ นิดๆนะครับไม่ใช่ยี่ห้อเดิมนะครับ แต่ก็พอใส่ได้นะครับผม อ๋อก็พอได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาลองครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับผม แต่ว่ามันจะมีร่องอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผม ซื้อผ้ามาใส่นะครับผม นี่ครับจะมีร่องนะครับ
ได้ไหม
ได้
เบาเลยใช่ไหม
เบาลื่นเลยเบาลื่นเลยลื่นเลยนะครับผมนี่ครับ
มันเจอเก็บไว้ตรง
เรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ